สวัสดีครับ ตามเติ้ลเบิลทุกบิลวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมก็เลือกมาฝาก สาม ทีมเหมือนเดิมนะครับที่น่าสนใจนะครับ โดยวันนี้ตัวแรกไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เกมคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซพบกับอาร์เซนอลครับ คู่นี้เปิดมาให้ทางทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับบุกมาเป็นต่ออยู่ครึ่งลูกด้วยกัน โดยผลงานของทั้งสองทีมในช่วงหลัง ถือว่ายอดเยี่ยมทั้งคู่นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซห้าเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครนะครับ ชนะ สาม แล้วก็เสมอ สอง ขณะที่อาร์เซนอลเองก็ยอดเยี่ยมนะครับ ชนะ สี่ เกมแล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกม ซึ่งความสำคัญของเกมนี้อยู่ที่ทางทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับที่ยังต้องการรักษาพื้นที่ top four อยู่ เมื่อวานนี้สเปอร์ทีมคู่แข่งก็เก็บชัยชนะมาได้นะครับทำให้ตอนนี้ทำคะแนนขึ้นมาเทียบเท่ากับอาร์เซนอลที่ ห้าสิบสี่ แต้ม แต่ว่าสเปอร์เนี่ยแข่งมากกว่า สอง เกม เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอาร์เซนอลชนะได้ก็จะขยับแซงขึ้นไปนะครับแล้วก็ดูจะได้เปรียบพอสมควร ซึ่งความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับก็ดูแล้วตัวผู้เล่นถือว่าพร้อมด้วยกันทั้งคู่นะครับเจ้าถิ่นพาเลซที่คุมทัพโดยแพทริกเวียร่าวันนี้แนวรุกจัดเต็มนะครับทั้งมาเตต้าเอดูอาร์รวมไปถึงอายิวนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลก็จะเป็นชุดเดิมนะครับโอเดกาลากาเซตบุกโยซาก้ามาติเนลลี่วันนี้ก็พร้อมลงสนาม ดูแล้วผมมองว่าเป็นเกมที่คู่คี่สูสีนะครับเป็นศึกดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์เพราะฉะนั้นเนี่ยต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันแน่นอนนะครับกับเรทที่เปิดมาให้อาร์เซนอลต่อครึ่งลูกผมว่าน่ารองเจ้าถิ่นพาเลซปีนี้เหนียวแน่นนะครับคิดว่าเกมนี้จะไม่แพ้ครับส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นเกมกันโชเซเรียอาครับคู่ระหว่างเวโรนาพบกับเจนัวนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยแฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าถิ่นเวโรนาเป็นต่ออยู่ครึ่งลูกด้วยกันนะครับโดยสถานการณ์ของทั้งสองทีมนะครับเจ้าถิ่นเวโรนาค่อนข้างลอยตัวอยู่ในโซนกลางตาราง ส่วนเจนัวทีมเยือนกำลังหนีตายนะครับต้องการแต้มมาก ซึ่งผลงานช่วงหลังพวกเขาก็ดีนะครับห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครครับชนะหนึ่งแล้วก็เสมอสี่ที่สำคัญเนี่ยเสียแค่ประตูเดียวนะครับส่วนเจ้าถิ่นเวโรนาห้าเกมหลังสุดก็ชนะแค่เกมเดียวนะครับหนักไปทางเสมอเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งคู่นี้ผมมองว่าเป็นบอลที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับผลงานปีนี้เจ้าถิ่นอาจจะดีกว่าแต่ว่าชั่วโมงนี้ทีมเยือนเจนัวไม่ธรรมดาเหมือนกันแล้วก็ต้องเล่นเพื่อแต้มด้วยนะครับกับเรทครึ่งลูกผมว่าน่ารองนะครับวันนี้มีโอกาสจะเก็บแต้มกลับออกไปได้ให้เลือกไปที่เจนัวนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นเกมคู่ระหว่าง เอ ซี มิลานพบกับโบโลญญานะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยแฮนดิแคปเปิดมาให้ทางเจ้าถิ่น เอ ซี มิลานเป็นต่อราคาลูกควบลูกครึ่งด้วยกันนะครับมิลานตอนนี้ลุ้นแชมป์อยู่นะครับเมื่อวานเนี่ยนาโปลีเก็บชัยไปนะครับทำให้ตอนนี้คะแนนขึ้นมาเทียบเท่า เอ ซี มิลานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มิลานต้องบังคับสามแต้มนะครับกับโจทย์ที่เปิดมาลูกควบลูกครึ่งก็เสียวเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่ามิลานเองเป็นทีมที่ชนะคู่แข่งค่อนข้างน้อยนะครับในเรื่องของการยิงประตูแต่ว่ามาเจอกับโบโลญญาที่เกมเยือนค่อนข้างแย่ครับแล้วก็ขุมกำลังเนี่ยมิลานยังเหนือกว่าเพราะฉะนั้นกับเรทลูกควบผมว่ายังน่าเสี่ยงนะครับคิดว่าวันนี้เจ้าถิ่นจะชนะได้ลุ้นไปที่ประตูที่สองนะครับเลือก เอ ซี มิลานครับนั่นเป็นสามทีมนะครับวันนี้ที่นำมาฝากกันนะครับก็เลือกเชลซีคริสตัลพาเลซเจนัวแล้วก็ เอ ซี มิลานนะครับก็หวังว่าจะมาทั้งสามทีมนะครับลองไปเลือกลุ้นเลือกเชียร์กันได้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ